สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเข้าใจธรรมเข้าใจชีวิต ช่องธรรมะที่จะพาคุณก้าวข้ามความทุกข์ ด้วยปัญญา รับความมั่งมีด้วยใจที่ปล่อยวาง ที่นี่เราไม่สอนแค่หลักธรรม แต่เราสื่อให้คุณเข้าใจอย่างแท้จริง เพื่อนำไปใช้ในชีวิตจริงทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก เงิน งาน ครอบครัว หรือใจที่ไม่เคยสงบ เพราะเมื่อเข้าใจธรรม คุณก็จะเข้าใจชีวิต และไม่มีวันที่ต้องทุกข์เหมือนเดิมอีกต่อไป ฝากกดติดตาม กดไลค์ และแบ่งปันแสงธรรมให้คนที่คุณรักด้วย เรามารับธรรม รับทรัพย์ไปด้วยกันค่ะสำหรับวันนี้นั้น ชะตาจะได้เป็นเศรษฐี ซึ่ง1 ปีมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้น ถือเป็นฤกษ์งามยามดีมากๆ หากว่าใครผู้ใดก็ตาม ที่เกิดในลัคนาราศี4วันเกิดดังต่อไปนี้ ใครก็ตามที่ชีวิตติดขัด หากอยากขอพรการงานการเงิน เสริมความรักกันนะคะ ดวงชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยน ชะตาฐานะดวงเศรษฐีหน้าใหม่ ราศีคนรวย จับมีเงินล้าน หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็มีโอกาสที่จะได้ลุ้นเงิน6 ล้าน 12 ล้าน รางวัลที่1อาจจะเป็นของใครสักคน ที่เกิดใน4วันนี้ จึงขอให้คนที่เกิดตรงกับ4วันนี้ จงพิมพ์สาธุ เม้นวันเกิดของท่าน เพื่อน้อมรับชะตารวยให้ได้ถูกรางวัลใหญ่ก่อนสิ้นปีนำสิ่งที่ไม่เป็นมงคลออกไป และต้อนรับสิ่งดีนำสิ่งที่เป็นมงคลเข้ามาในชีวิต จากนั้น กดไลค์กดแชร์ไป เพื่อรับทรัพย์รับโชคเปิดดวงรวยดวงเศรษฐี และน้อมรับพรจากคำทำนายนี้ และเพื่อให้คำทำนายนี้นั้น เป็นจริงตามที่ท่านหวังเอาไว้ ชีวิตที่เคยเป็นหนี้ หนี้สินจะหมดไป มีแต่คำว่าร่ำรวยเข้ามาหา ส่วนท่านใดนะคะ ที่ไม่เคยถูกรางวัลเลย เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคมีแต่เฉียดไปเฉียดมา ไม่เคยถูกหวยถูกรางวัลกับเขาสักที งวดจากนี้ ความเชื่อความศรัทธาต่อองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณวัดเขาช่องลม จะนำพาโชคลาภเงินล้านครั้งใหญ่มโหฬาร จะนำเงินแสนเข้ามาให้ท่านได้จับ นำเงินล้านเข้ามาให้ท่านได้นับ กดติดตามรอกันเลยนะคะ หากจะหลับตาหยิบปิดตาซื้อ สุ่มหยิบสุ่มซื้อแบบไม่ได้คิด แบบไม่ได้ตั้งใจ ลอตเตอรี่ใบนั้น ก็ยังจะถูกรางวัลที่หนึ่ง รับเงินล้าน เตรียมไปขึ้นเงินที่กองสลากกันได้เลย 4 วันเกิดดวงมหาเฮงดวงเงินแสนเงินล้าน ดวงมหาละรวยรวยรวย จะมีวันเกิดใดบ้างนั้น หากทุกท่านพร้อมแล้ว ไปฟังพร้อมๆกันได้เลย 1. คนที่เกิดในวันอังคารสำหรับดวงคนวันอังคาร ดวงชะตาท่านนั้นพลังลี้ลับ พลังอิทธิพลของไพ่สองถ้วย ช่วงนี้ความรักเคลียร์ใจกันได้ดี มีปัญหาอะไรก็สามารถเคลียร์กันได้ ตกลงกันได้ทำให้หายเครียด เงินทองยังพอมีหมุนเวียน แม้อาจไม่ใช่ก้อนใหญ่ก้อนโตมากมายก็ตาม แต่ก็ช่วยให้เงินทองคล่องตัวมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม งานเดินหน้าตามที่ได้รับมอบหมาย ธุรกิจส่วนตัวการเจรจา เริ่มมองเห็นหนทางความสำเร็จ ดวงชะตาท่านก็มีเกณฑ์สูง ที่จะได้พบเจอกับความเจริญก้าวหน้า จะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุน มีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาคอยอุปถัมภ์ค้ำจุน
ดวงจะดีโดดเด่นแบบสุดๆ การเงินก็ถือว่าจะดีมาก จะเริ่มมีเข้ามาให้ใช้จ่ายคล่องมือ แนะนำให้ไปทำบุญไหว้พระถวายสังฆทาน กรวดน้ำใต้ต้นโพใหญ่ จะทำให้ดวงชะตาดียิ่งขึ้น และที่สำคัญโชคจากการเสี่ยงดวง ยังมีมาโดดเด่นด้วยช่างกัน หากเจอคนขายลอตเตอรี่ที่มาเล่ขายในช่วงสัปดาห์นี้ ที่มาเล่ขายตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตามวัดวาอาราม ลองเสี่ยงโชค สุ่มหยิบซื้อไว้สักใบสองใบ สักชุดสองชุด ดวงท่านก็มีเกณฑ์สูง ที่อาจจะถูกหวยหนัก ถูกรางวัลใหญ่ จะปลดหนี้สินได้จนหมดสิ้นกันไปได้เลยในหลังจากนี้ 2. คนที่เกิดในวันพฤหัสบดีสำหรับดวงคนวันพฤหัสบดี ดวงชะตาของท่านนั้น พลังลี้ลับอิทธิพลของไพ่ลูกโลกในช่วงสัปดาห์นี้ จะได้เฮบ้างแล้ว เพราะจะมีเงินแบบฟุกๆเข้ามาอย่างไม่คาดฝันทำให้หายกังวลใจไปได้ จากภาระค่าใช้จ่ายที่รอท่านอยู่ ด้านการงานคนที่ทำงานกินเงินเดือนช่วงนี้ จะมีผลงานชัดเจน เรียนอย่างน่าพอใจ แล้วคนที่มีกิจการส่วนตัว กิจการก็จะพลิกดำเนินไปได้ดีขึ้นเกินคาด ความรักที่เคยมีการขัดแย้งกันก่อนหน้านี้ จะเริ่มปรับความเข้าใจ หันหน้ามาคุยกันได้ และใครที่รุ้นเรื่องบุตรอย่างมีลูก จะได้กรี๊ดแน่นอนเพราะจะสมหวัง หลังจากนี้ไปการงานจะดีขึ้นไปอีก ผลงานดี เริ่มมีความชัดเจนเด่นชัดมากขึ้น มีความเจริญก้าวหน้าเกิดขึ้น ผลงานเข้าตาผู้หญิงผู้ใหญ่เจ้านาย ดวงท่านกำลังรุ่มพุ่งแรงเป็นอย่างมาก ดวงพุ่งขีดสุดจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตเข้ามา ช่วงนี้จะทำอะไรก็จะมีแต่ความโชคดี มีโชคบวกความเฮง จะสมหวังสมปรารถนา จะมีเงินเข้ามาให้ได้จับก้อนใหญ่ก้อนโต 3. คนที่เกิดในวันเสาร์สำหรับดวงคนวันเสาร์ดวงชะตาของท่านนั้น พลังลี้ลับอิทธิพลของไพ่พระอาทิตย์ในช่วงสัปดาห์นี้ จะได้เฮบ้างแล้ว เพราะจะมีเงินแบบฟุกๆเข้ามาอย่างไม่คาดฝันทำให้หายกังวลใจไปได้จากภาระค่าใช้จ่ายที่รอท่านอยู่ ด้านการงานคนที่ทำงานกินเงินเดือนช่วงนี้ จะมีผลงานชัดเจน เรียนอย่างน่าพอใจ แล้วคนที่มีกิจการส่วนตัว กิจการก็จะพลิกดำเนินไปได้ดีขึ้นเกินคาด ความรักที่ใครมีการขัดแย้งกันก่อนหน้านี้ จะเริ่มปรับความเข้าใจ หันหน้ามาคุยกันได้ และใครที่รุ้นเรื่องบุตร อยากมีลูกจะได้กรีดแน่นอนเพราะจะสมหวัง หลังจากนี้ไปการงานจะดีขึ้นไปอีก ผลงานดี เริ่มมีความชัดเจนเด่นชัดมากขึ้น มีความเจริญก้าวหน้าเกิดขึ้น ผลงานเข้าตาผู้หญิงผู้ใหญ่เจ้านาย ดวงท่านกำลังรุ่งพุ่งแรงเป็นอย่างมาก ดวงพุ่งขีดสุดจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตเข้ามา ช่วงนี้จะทำอะไรก็จะมีแต่ความโชคดี มีโชคบวกความเฮง จะสมหวังสมปรารถนา จะมีเงินเข้ามาให้ได้จับก้อนใหญ่ก้อนโต
มีเงินเข้ามาให้ใช้ไม่ขัดมือ ให้หาเวลาไปทำบุญ ถวายสังฆทานกรวดน้ำ ใต้ต้นโพใหญ่ดวงจะดียิ่งขึ้น ดวงโชคลาภก็ยังมีมา มีเกณฑ์ที่จะได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ก้อนโต จากการซื้อหวย การซื้อเร่ หากเจอคนขายลอตเตอรี่ที่มาเร่ขาย ในช่วงสัปดาห์นี้ที่มาเร่ขาย ตามตลาดสดลองเสี่ยงโชคสุ่มหยิบซื้อมาสักใบสองใบ สักชุดสองชุด ดวงท่านก็มีเกณฑ์สูงที่จะถูกหวยถูกรางวัลใหญ่ รวยหนักแบบไม่ทันตั้งตัวกันเลยทีเดียว และวันสุดท้าย 4 คนที่เกิดวันพุธสำหรับดวงคนวันพุธ ดวงชะตาของท่านนั้นพลังลี้ลับ อิทธิพลไพ่5ดาบ ช่วงสัปดาห์นี้อาจจะเครียดหนักอยู่สักหน่อย เพราะการเงินติดขัด บางทีก็ยังหาทางออกไม่ได้ เล่นเอาเครียดกันทั้งวันทั้งคืน ความรักให้ระวังคำพูดคำจา อาจจะทำให้เกิดปัญหากับคนรักหรือมีปากเสียงกันเกิดขึ้นได้ งานแม้จะโดดเด่นแต่เพราะความเครียดที่มากเกินไป จึงส่งผลให้อาจจะมีความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานได้ ขอให้มีสติรอบคอบแล้วมันจะผ่านช่วงแบบนี้ไปได้ จนถึงสิ้นเดือนดวงชะตาท่านจะเริ่มถึงเวลาที่เหมาะสมที่ลงตัวมากขึ้นแล้ว ที่ฟ้าหลังฝนย่องสดเปิด ดวงให้สิ่งดีๆเข้ามาหนุนดวงโชคลาภใหญ่ให้เข้ามาสู่ท่าน จะได้พบเจอทางสว่าง จะได้ลืมตาอ้าปากกับเขาได้เสียที ดวงชะตาท่านจะโดดเด่นในทุกๆด้าน การงานผลงานดีต่อเนื่อง ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม การเงินก็จะมีเข้ามามากมายเรียกได้ว่าดวงชะตาจะพลิก ให้หาเวลาไปทำบุญถวายสังฆทานกรวดน้ำใต้ต้นโพใหญ่ดวงจะดียิ่งขึ้น ดวงโชคลาภก็จะมีเข้ามาจัง เตรียมเฮรั่นมีโอกาสที่จะได้จับเงินก้อนโตนับเงินปึกใหญ่ จากการเสี่ยงโชคการเสี่ยงดวง เลือกดีเลือกโดนโดยหนักไม่รู้ตัว หากเจอคนขายลอตเตอรี่ที่มาเร่ขาย ในช่วงสัปดาห์นี้ที่มาเร่ขายตามตลาดสด ลองเสี่ยงโชคสุ่มหยิบซื้อมาสักใบสองใบสักชุดสองชุด ดวงท่านก็มีเกณฑ์สูงที่จะสมหวังสมปรารถนา จะได้มีบ้านมีรถอย่างที่ต้องการแล้ว ใครที่มีหนี้สินก็จะสามารถได้ปลดหนี้กันจนหมดสิ้นไปก็คราวนี้ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งที่ดีในชีวิต โชคลาภมีมามากมายด้วย ขอบพระคุณจากใจ ที่ท่านได้เปิดใจรับฟังธรรมะจากช่อง เข้าใจธรรมเข้าใจชีวิตในวันนี้ ขออานิสงส์แห่งการรับฟังธรรม จงส่งผลให้ชีวิตของท่านหลุดพ้นจากทุกข์ พบแต่ความสุขใจ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา มีเงินใช้ไม่ขาดมือ มีทองไม่ขาดใจ รับทรัพย์ มั่งมีสีสุข ทั้งทางโลกและทางธรรม หากธรรมะนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อร่วมกันส่งต่อแสงธรรมให้ถึงใจคนที่คุณรักด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอความสงบเย็นจงมีแด่ทุกท่าน ขอบพระคุณค่ะ